ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับการรีวิวรถยนต์เชิงลึก การทดสอบสมรรถนะจริงและบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถผู้ที่กำลังมองหารถยนต์คันใหม่ หรือเพียงแค่สนใจในเทรนด์ยานยนต์สมัยใหม่ ช่องนี้คือจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาดสำหรับการรีวิวรถที่ละเอียดและเป็นกลางวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่น สองพันยี่สิบห้า อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พร้อมรีวิวแบบเต็มรูปแบบทั้งสเปคฟีเจอร์สมรรถนะและความคุ้มค่าในตลาดรถยนต์ปัจจุบัน อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถยนต์ที่น่าจับตามองในกลุ่มของมัน ด้วยการผสานเทคโนโลยีทันสมัยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและวิศวกรรมที่แข็งแกร่งถูกออกแบบมาอย่างแม่นยำเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่สมัยใหม่ไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอกแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างสไตล์ ความอเนกประสงค์และสมรรถนะซึ่งเหมาะกับทั้งผู้ที่ขับขี่ในชีวิตประจำวันและผู้ที่ชื่นชอบการขับรถ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มาพร้อมเส้นสายที่ทันสมัยและรูปทรงที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ หน้ารถดูแข็งแกร่งด้วยกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและไฟท้ายที่ออกแบบอย่างล้ำสมัยตัวถังมีสัดส่วนที่ลงตัวให้ภาพลักษณ์ที่ปราดเปรียวและมั่นคง สื่อถึงความสามารถในการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ใต้ฝากระโปรง อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายรุ่นที่เน้นประสิทธิภาพและความประหยัด รุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบที่ให้พละกำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงมากขึ้นยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือกโดยใช้เครื่องยนต์ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อเพิ่มแรงบิดและประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืนและการจัดการพลังงานอย่างชาญฉลาด เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สมรรถนะของ อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ได้รับการปรับจูนมาอย่างดีเพื่อรองรับทุกสภาพถนนพวงมาลัยตอบสนองไวระบบกันสะเทือนให้ความนุ่มนวลและตัวถังที่น้ำหนักเบาช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเข้าโค้งหรือวิ่งทางตรงก็ให้ความรู้สึกปลอดภัย ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามต้องการ ตั้งแต่โหมดประหยัดพลังงานไปจนถึงโหมดสปอร์ต ภายในห้องโดยสาร อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถูกออกแบบมาอย่างประณีตและล้ำสมัยวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมมีผิวสัมผัสนุ่มเย็บตะเข็บอย่างประณีตและตกแต่งด้วยโลหะแปรงให้ความหรูหรา เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถปรับได้หลายระดับพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ มอบความสบายสูงสุดในการเดินทาง ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังจะได้สัมผัสกับพื้นที่ศีรษะและช่วงขาที่กว้างขวาง ทำให้ห้องโดยสารรู้สึกโปร่งและสะดวกสบาย เทคโนโลยีเป็นจุดเด่นของ อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รุ่นนี้ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อย่างไร้รอยต่อมีคลัสเตอร์ดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน มีระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งและระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ด้านความปลอดภัย อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไม่เป็นรองใครมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะหลากหลาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถคันหน้า ระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันระบบทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุ พื้นที่เก็บสัมภาระและการใช้งานจริงก็ได้รับการออกแบบมาอย่างดี อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มีพื้นที่เก็บของท้ายรถที่กว้างขวาง และสามารถพับเบาะหลังลงเพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้อีก ภายในยังมีช่องเก็บของเล็กๆ หอลายจุดช่องวางแก้ว และตำแหน่งปุ่มควบคุมต่างๆที่ใช้งานง่ายและสะดวก อัตราการประหยัดน้ำมันแตกต่างกันไปตามรุ่นเครื่องยนต์ แต่ทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นไฮบริดต่างก็ถูกออกแบบมาให้ประหยัด รุ่นไฮบริดโดยเฉพาะให้ความคุ้มค่าทั้งเรื่องค่าเชื้อเพลิงและการลดมลพิษ อีกทั้งยังมาพร้อมแพ็กเกจรับประกันที่น่าเชื่อถือและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงนัก ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ในระยะยาว อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม รุ่นเริ่มต้นมีอุปกรณ์มาตรฐานครบครัน ส่วนรุ่นท็อปมาพร้อมความหรูหราเพิ่มขึ้น เช่นหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเบาะหนังแผนที่นำทางขั้นสูง และระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างประณีต ผู้ซื้อยังสามารถเลือกออปชั่นเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ คุณภาพการประกอบก็เป็นอีกจุดแข็งของ อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ด้วยการประกอบที่แน่นหนารายละเอียดเล็กๆได้รับการใส่ใจอย่างดี ประตูปิดได้แน่นหนาและเสียงเงียบในห้องโดยสาร แม้ขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงด้วยการเก็บเสียงที่มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถคู่ใจที่ตอบโจทย์ความต้องการได้อย่างครบถ้วน มันคือการผสมผสานระหว่างความคุ้มค่าและความสนุกในการขับขี่ มีฟีเจอร์และสมรรถนะที่ปกติพบได้ในรถระดับสูงกว่า เหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายกลุ่มด้วยดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีครบครันและความปลอดภัยรอบด้าน โดยรวมแล้ว อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดหากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมัน รถที่เน้นเทคโนโลยีหรือรถที่ให้ความรู้สึกทันสมัย รุ่นนี้มีครบทุกด้านมันคือผลลัพธ์ขององค์การออกแบบที่คิดมาอย่างถี่ถ้วน ผสมผสานความสวยงามเข้ากับสมรรถนะ และใส่ใจในประสบการณ์ของผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกจุด หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Review ของเราเรายังมีรีวิวรถรุ่นใหม่การเปรียบเทียบฟีเจอร์และบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญอีกมากมาย กด